สอบใบขับขี่ Channel ติดตามข่าวสารคลิปดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe บน YouTube และเพจ Facebook ใบขับขี่ Channel ด้วยนะครับ หมวดที่ สิบเอ็ด การรับรู้สถานการณ์อันตราย รถยนต์ก่อและรถยนต์ขอวิ่งมาถึงทางแยกพร้อมกันและเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวกัน ดังรูปรถคันใดเป็นฝ่ายผิดครับ กอไก่ รถยนต์กอเป็นฝ่ายผิด เนื่องจากบริเวณทางแยกลักษณะนี้ต้องให้รถที่อยู่ด้านขวาไปก่อน ขอไข่ รถยนต์ขอเป็นฝ่ายผิด คอควาย ทั้งรถยนต์กอและรถยนต์ขอผิดด้วยกันทั้งสองฝ่าย หรืององูไม่มีรถยนต์ฝ่ายใดผิดครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับ รถยนต์กอเป็นฝ่ายผิดเนื่องจากบริเวณทางแยกลักษณะนี้ต้องให้รถที่อยู่ด้านขวาไปก่อน เมื่อท่านขับรถยนต์ไปทางโค้งด้านขวา รถเสียหลักหลุดโค้งออกไปด้านซ้าย ลงข้างทางไปชนเสาไฟฟ้า ถามว่าท่านกระทำผิดกฎหมายจราจรทางบกหรือไม่ครับ กอไก่ไม่มีความผิดเพราะไม่มีคู่กรณี ขอไข่ไม่มีความผิดเพราะท่านทำให้เกิดอุบัติเหตุเอง คอควายมีความผิดเนื่องจากไม่ชะลอความเร็วของรถเมื่อขับรถในทางโค้ง งองูมีความผิดเพราะขับรถไปชนเสาไฟฟ้าครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับ มีความผิดเนื่องจากไม่ชะลอความเร็วของรถเมื่อขับรถในทางโค้ง เมื่อท่านขับรถที่มุ่งหน้าเข้าหาหน้าผาของภูเขาสูงแสดงว่าอะไรครับ กอไก่ถนนที่ท่านกำลังขับรถอยู่นั้นตัดผ่านภูเขา ขอไข่ ถนนที่ท่านกำลังขับรถอยู่นั้นจะต้องเป็นทางโค้งขวาหรือโค้งซ้าย คอควาย ถนนที่ท่านกำลังขับรถอยู่นั้นอาจเป็นทางตันไม่สามารถขับผ่านไปได้ งองู ถูกทั้งข้อกอ ขอ และคอนั่นเองครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับถนนที่ท่านกำลังขับรถอยู่นั้นจะต้องเป็นทางโค้งขวาหรือโค้งซ้ายแน่นอน เมื่อท่านจะขับรถออกไปจากปากซอยดังรูปเหตุการณ์ใดต่อไปนี้ท่านเป็นฝ่ายถูกกอไก่ท่านเลี้ยวซ้ายได้ทันทีขอไข่ท่านเลี้ยวขวาได้ทันทีคอควายท่านขับรถตามช่องทางเดินรถไปหนึ่งช่องแล้วเลี้ยวขวา งองูท่านขับรถถึงปากซอยแล้วหยุดในทันทีครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับท่านขับรถถึงปากซอยแล้วหยุดทันที ท่านขับรถคันก่อเมื่อท่านขับรถถึงบริเวณสี่แยกที่ไม่มีสัญญาณจราจรดังภาพกรณีใดที่ท่านไม่ใช่เป็นฝ่ายผู้กระทำผิดกอไก่เลี้ยวซ้ายทันทีขอไข่เลี้ยวขวาทันทีคอควายขับตรงไปทันทีหรืององูหยุดทันทีเมื่อถึงทางแยก และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้ององูนะครับหยุดทันทีเมื่อถึงทางแยก ข้อใดที่แสดงว่าท่านขับรถไม่เป็นครับ กอไก่ขณะที่กำลังขับรถอยู่มีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถท่านเลยหักหลบสุนัขลงข้างทางขอไข่ขณะที่กำลังขับรถอยู่ถูกรถที่ตามหลังมาชนท้ายอย่างแรงจนรถของท่านไปกระแทกรถคันหน้า คอควายขณะที่กำลังเลี้ยวซ้ายเข้าที่จอดรถมีรถขับตัดหน้าแย่งเข้าจอดรถท่านจึงเหยียบเบรกอย่างแรงแต่รถก็ยังชนรถที่ตัดหน้า งองูขับรถไปซื้อของที่หน้าปากซอยท่านก็คาดเข็มขัดนิรภัย และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อคอควายนะครับขณะที่ท่านกำลังเลี้ยวซ้ายเข้าที่จอดรถมีรถขับตัดหน้าแย่งเข้าจอดรถท่านจึงเหยียบเบรกอย่างแรงแต่รถก็ยังชนรถที่ตัดหน้าอยู่ดี ท่านขับรถคันกอเหตุการณ์ต่อไปนี้ท่านเป็นฝ่ายกระทำผิดหรือไม่ครับ กอไก่แซงอย่างผิดกฎหมาย ขอไข่ขับล้ำเข้าไปในช่องทางรถสวน คอควายไม่ลดความเร็วของรถเมื่อขับผ่านทางโค้งงองูขับรถย้อนสอนครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อกอไก่นะครับแซงอย่างผิดกฎหมาย รถของท่านคันขอชนกับรถของนายคันกอตรงบริเวณที่ท่านกำลังเลี้ยวขวาเข้าซอยดังรูปถามว่าใครเป็นฝ่ายผิดครับ กอไก่ คุณผิดเพราะไม่ลดความเร็วในรถขณะขับผ่านไปทางร่วมทางแยก ขอไข่นายกเป็นฝ่ายผิดเพราะกลับรถในบริเวณทางร่วมทางแยกคอควายท่านผิดเนื่องจากประมาท งองูทั้งท่านและนายกผิดเพราะขับรถโดยประมาทครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อขอไข่นะครับนายกเป็นฝ่ายผิดเพราะกลับรถในบริเวณทางร่วมทางแยก สมมุติว่าในขณะที่ท่านรอข้ามถนนได้เห็นเหตุการณ์รถตู้ส่งของมีคนนั่งสองคน ถูกรถเก๋งชนท้ายด้านขวาทำให้รถตู้หมุนสามรอบคนขับรถตู้กระเด็นออกจากตัวรถศีรษะฟาดพื้นถนนเสียชีวิตถามว่าเพราะเหตุใดคนขับรถตู้จึงกระเด็นออกจากตัวรถครับ กอไก่รถตู้ถูกชนอย่างแรงจนหมุนเหวี่ยงคนขับให้กระเด็นออกจากตัวรถ ขอไข่รถเก๋งชนท้ายรถตู้ในมุมเฉียงเฉียงด้านขวาจึงทำให้รถตู้หมุนอย่างแรง คอควาย คนขับรถเก๋งคาดเข็มขัดนิรภัยส่วนคนขับรถตู้ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยงองูคนขับรถเก๋งขับรถด้วยความเร็วสูงส่วนรถตู้ขับช้าๆจึงถูกรถชนอย่างแรง และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อคอควายนะครับคนขับรถเก๋งคาดเข็มขัดนิรภัยส่วนคนขับรถตู้ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย ข้อใดเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงที่สุดที่เกิดขึ้นกับรถที่ขับช่องขวาสุด กอไก่ถูกรถในช่องทางขับข้ามเกาะกลางมาชนประสานงาขอไข่ขับชนท้ายรถคันที่ขับอยู่ข้างหน้าคอควายขับชนท้ายรถที่กำลังเลี้ยวกลับรถงองู หลบรถที่ขับตัดหน้าลงข้างทาง และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อคอควายนะครับขับชนท้ายรถที่กำลังเลี้ยวกลับรถ เมื่อท่านจะขับรถผ่านบริเวณที่เป็นสี่แยกเล็กๆดังรูปท่านคาดการณ์ว่าจะมีเหตุการณ์ใดบ้างที่เกิดขึ้นกับท่านกอไก่น่าจะมีรถพุ่งออกจากซอยซ้ายมือมาตัดหน้าท่านขอไข่น่าจะมีรถพุ่งออกจากซอยขวามือเลี้ยวขวาตัดหน้าท่านคอควายน่าจะมีรถสวนฝั่งตรงข้ามท่านเลี้ยวขวาตัดหน้าท่าน งองูเป็นไปได้ทุกข้อครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้ององูนะครับสามารถเป็นไปได้ทุกข้อเลย ท่านขับรถตามหลังรถโดยสารประจำทางเมื่อถึงป้ายรถเมล์รถโดยสารประจำทางจอดให้ผู้โดยสารขึ้นและลงรถเมื่อท่านเห็นรถโดยสารประจำทางหยุดท่านจะต้องทำอย่างไรครับ กอไก่ขับแซงด้านขวาขึ้นหน้ารถโดยสารประจำทางขอไข่หยุดรถหลังรถโดยสารประจำทาง เพราะอาจจะมีคนโดยสารรถโดยสารประจำทางเดินตัดหน้ารถโดยสารประจำทางครับคอควายดูว่ามีรถด้านขวามือหรือไม่ถ้าไม่มีรถก็แซงด้านขวา งองู ชะลอความเร็ว เตรียมแซงรถโดยสารประจำทางด้านซ้ายหรือด้านขวา และเฉลยคำตอบในข้อนี้นะก็คือข้อขอไข่นะครับ หยุดรถหลังรถโดยสารประจำทาง เพราะอาจจะมีคนโดยสารรถโดยสารประจำทาง เดินตัดหน้ารถโดยสารประจำทางนั่นเอง รถกอ ขอ และคอ เลี้ยวซ้ายพร้อมกัน คันใดกระทำผิดกฎหมายครับ กอไก่ รถคันกอและขอผิด เพราะเลี้ยวซ้ายพร้อมกัน ขอไข่ รถคันกอและคอผิดเพราะเลี้ยวซ้ายพร้อมกัน คอควาย รถคันขอและคอผิด เพราะเลี้ยวซ้ายพร้อมกัน หรือข้ององู รถคันกอ ขอและคอผิด เพราะเลี้ยวซ้ายพร้อมๆกันครับ และเฉลยคำตอบในข้อนี้นั่นก็คือข้อขอไข่นะครับ รถคันกอและคอผิดเพราะเลี้ยวซ้ายพร้อมกัน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดดาวน์โหลด appication สอบใบขับขี่ Channel มาทดลองใช้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนไปสอบใบขับขี่กันด้วยนะครับ คุณจะเป็นผู้ที่มีความพร้อมและทำข้อสอบผ่านได้ด้วย appication สอบใบขับขี่ Channel อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารคลิปดีๆจากเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ